สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาอัตราสิ้นเปลืองของ นิสสันคิก มาให้ดูเนาะ ก็พอดี หยุดนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปท่องเที่ยวมานะครับ ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับ สองวันหนึ่งคืนเนาะ ก็ เดินทางออกจากกรุงเทพนะครับ นี่ก็เพิ่งถึงบ้านเลยนะฮะ น้ำยังร้อนอยู่เลยนะครับ น้ำยังร้อนนะครับ น้ำมันยังร้อนอยู่เลย มาตรงมอเตอร์นะครับ เพิ่งจอดรถที่บ้านนะครับ ก็ ยังเหลือระยะทางวิ่งอีกห้าร้อยกิโลเมตรนะครับ ออกจากบ้านก็ เติมเต็มถังนะครับ แล้วก็วิ่งไปถึงจังหวัดลพบุรีนะครับ เที่ยวที่ลพบุรีคืนนึงนะครับ กับอีกกับอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ วิ่งรอบเมืองก็กลับถึงกรุงเทพก็ยังเหลือน้ำมันเกินครึ่งถังนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพา มาดูสถิตินะครับ สถิติของ การใช้น้ำมันนะครับ ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ความเร็วที่วิ่งก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วแต่สภาพการจราจรเนาะ เนื่องจากรถมันเยอะนะครับ ขับเร็วไม่ได้นะครับ ขับเร็วไม่ได้ก็ ขับตามๆกันไปนะครับ คันหน้าวิ่งเท่าไหร่เราก็ตามไปเท่านั้นนะ ก็ ไม่ได้เร่งมุดเท่าไหร่นะครับ พอเร่งจนความเร็วลอยตัวแล้วเราก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ ไม่เร่งปูดปาด ไม่มุดซ้ายมุดขวานะครับ ตามไปเรื่อยๆ ก็ ค่าเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ขับระยะทางทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะฮะ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เฉลี่ยทั้งหมดทั้งทริปนะครับ แล้วก็จับเวลามาทั้งทริปเนี่ย ที่สตาร์ทรถวิ่งมานี่ก็ สิบ ชั่วโมงนะครับ สิบ ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้ค่าความเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ ก็จะวิ่งได้ เนื่องจากพอเข้าตัวเมืองแล้วนะฮะ ก็วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ ก็วิ่งอยู่แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ รถขาเข้าเยอะนะครับ ก็ตามๆกันมาเนาะ ก็ ยี่สิบ นาทีก่อนก็ได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตอนนั้นก็ สามสิบ สามสิบ มานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นิสสันคิก วิ่งมาทั้งหมดก็ ผมจับทริปไว้นะครับ จับทริปไว้ตอนเติมน้ำมันนะครับ รีเซ็ต สามร้อยหกสิบสี่ นะครับ สามร้อยสิบสี่ บวกกับอีก ห้ากิโลกิโลที่จะวิ่งได้นะครับ ก็ น่าจะเฉลี่ยแล้วถังหนึ่งก็ แปดร้อย เกือบ เก้าร้อย ประมาณ แปดร้อย แล้วกันนะครับ กลมๆหน่อย จะได้ไม่ โอเวอร์จนเกินไปนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่า ประหยัดในระดับหนึ่งนะครับผม ในการเดินทางไกลนะฮะย่านความเร็วที่ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะครับผมสไตล์การขับขี่ก็ มี ผู้โดยสารหนึ่งท่านนะครับแล้วก็ของบรรทุกมาหลังรถนะฮะ ก็ตีซะว่าหนักประมาณสามท่านนะครับลมยางหน้าสามสองหลังยี่สิบแปดนะครับไม่ได้อัดจนแข็งเกินไปนะฮะ สไตล์การขับก็ไม่ได้ คิกดาวแซงกระโชกโฮกฮากนะครับ เน้นออกตัวนิ่มๆนะครับทำความเร็วลอยตัวปุ๊บก็ ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ ตามคันหน้านะครับจังหวะแซงได้ก็แซงแซงไม่ได้ก็ชะลอนะครับผมไม่ ไม่เร่งปูดปาดสปินตัวออกเร็วอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะแล้วแต่นะ สไตล์การขับขี่ด้วยเนาะถ้า เร่งรีบทำเวลานิดนึงก็อัตราสิ้นเปลืองก็เป็นไปตาม สภาวะเนาะการใช้งานนะครับ ก็สุดท้ายก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสดับเครื่องแล้วนะครับว่าล่าสุดเนี่ย มันจะตัวเลขที่เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บอ่า ตัวเลขล่าสุดนะครับแถวสุดท้ายเนาะ ทำได้ที่ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องมาจากแถวแถว อ่างทองนะครับพอดีแวะ แวะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ยิงยาวมาถึงกรุงเทพนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าลิตรต่อกิโลนะครับผม โอเคครับเป็นการ เนาะแชร์ประสบการณ์การเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพนะฮะ ก็เลยเอา อัตราการบริโภคน้ำมันมาฝากนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ